ป้าครับ นี่ป้าจะไปไหนเหรอ
อ๋อ ป้าจะไปหาลูกชาย ลูกชายป้าทำงานที่บริษัทนี้
ต้องขอโทษด้วยนะครับป้า บริษัทของเราบุคคลภายนอกห้ามเข้านะครับ
ป้าขอเข้าไปแป๊บเดียวเลยนะพ่อหนุ่ม ป้าจะเอาเค้กวันเกิดไปให้ลูกชาย ป้าเข้าไปแล้วป้าจะรีบกลับออกมาเลยนะ
ป้าครับ ป้าจะเข้าไปหาใครก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับ ถ้าป้าไม่ได้รับอนุญาตก่อน
พ่อหนุ่ม สงสารป้าเถอะ ป้าแค่อยากเจอลูกชายแป๊บเดียวจริงๆนะ ขอบคุณจ้ะ
ป้าครับ ผมบอกว่าเข้าไม่ได้ก็คือเข้าไม่ได้ มันเป็นกฎของบริษัท ป้ากลับไปเถอะครับ
แต่ว่าพ่อหนุ่มคือฉันจะขอไปแป๊บเดียวเห็นใจป้าเถอะ
อัง
สวัสดีครับเจ้านาย
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
พอดีว่าป้าคนนี้ เขาจะเข้าไปในบริษัทไปหาลูกชายครับ
ป้าครับ ลูกชายของป้าชื่ออะไรเหรอครับ
ลูกชายของป้าชื่อฟีฟ่าจ้ะ วันนี้เป็นวันเกิดของเขา ป้าทำเค้กมาให้เขา ป้าแค่อยากเจอลูกชายแป๊บหนึ่ง ถ้าได้เจอแล้ว ป้าก็จะรีบกลับ เพราะป้ากลัวว่า ต่อไปป้าอาจจะไม่ได้เจอเขาอีก
ไปครับป้า งั้นเดี๋ยวผมพาป้าไปหาฟีฟ่าเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปครับ ป้าครับ พอดีว่าฟีฟ่าเขาออกไปทำงานข้างนอก ป้าดื่มน้ำก่อนนะครับ นั่งรอฟีฟ่าเขาอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
งั้นไม่เป็นไรจ้ะ ป้าจะต้องรีบไปสถานีรถไฟ เดี๋ยวจะไม่ทัน อ๋อ ป้ารบกวนคุณฝากจดหมายนี้ให้ฟีฟ่าด้วยนะคะ
ได้ครับ งั้นเอาแบบนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมขับรถไปส่งป้าเอง
ไม่ต้องเลยค่ะ ป้าเกรงใจค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฝากบอกฟีฟ่าด้วยนะคะ ให้เขากินเค้กในกล่องนี้ บอกเขาด้วยว่า ป้าทำเองกับมือเลยค่ะ
ได้เลยครับ เชิญครับ
เจ้านายครับ เจ้านายเรียกหาผมเหรอครับ
ฟีฟ่า วันนี้เป็นวันเกิดของคุณแล้วครับ พอดีว่าเมื่อกี้แม่ของคุณเขาเอาขนมเค้กมาให้คุณ ผมวางไว้ที่ตรงโซฟาข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวคุณไปกินเลยนะ
ขอบคุณมากนะครับเจ้านาย
ฟีฟ่า แม่ของคุณกลับต่างจังหวัดแล้วนะ ก่อนกลับท่านได้ฝากจดหมายไว้ให้คุณด้วย เดี๋ยวคุณลองอ่านดูนะครับ
ขอบคุณมากนะครับเจ้านาย
ลูกแม่ ตอนลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แม่ก็คงกลับบ้านนอกแล้ว แม่รู้ว่างานลูกยุ่งมาก แม่ก็เลยไม่ได้บอกลูก ช่วงนี้สุขภาพของแม่ไม่ค่อยดี แม่ไปตรวจที่โรงพยาบาลมาแล้ว คุณหมอได้บอกว่า ในร่างกายของแม่มีก้อนเนื้อร้าย ถ้าจะรักษาต้องใช้เงินค่ารักษา500,000 บาท ครอบครัวของเราฐานะก็ไม่ดี เรื่องนี้แม่ก็รู้ดี กว่าลูกจะหาเงินมาได้ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆ แม่ไม่อยากให้ลูกต้องลำบากเพราะแม่ แม่เลยเลือกที่จะกลับบ้านนอก วันนี้เป็นวันเกิดของลูก ลูกอย่าลืมกินเค้กที่แม่ทำให้ด้วยล่ะ ถ้าเกิดวันไหนแม่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ลูกต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ กินข้าวให้ตรงเวลาด้วย แม่รักลูกเสมอนะ จ้ะแม่
แม่ แม่ครับ ผมขอโทษ เป็นเพราะผมเป็นลูกที่อกตัญญู แม่ป่วยขนาดนี้ผมยังไม่รู้เลย แม่ครับ
ลูกทำอะไรของลูกเนี่ย แม่ก็ไม่ได้โทษลูกสักหน่อย
แม่ครับ แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย ผมเป็นลูกชายของแม่นะ ผมไม่มีทางให้แม่หยุดการรักษาโรคนี้เด็ดขาด ถึงแม้ว่าผมจะต้องทำอะไรก็ตาม ผมจะต้องรักษาการป่วยของแม่ให้หายให้ได้
ฟีฟ่า ค่ารักษามันแพงมาก แม่ตัดสินใจ จะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วลูก ฟีฟ่า แม่ดีใจนะ ลูกเป็นลูกที่ดี แม่มีความสุขที่สุดแล้วลูก
ฟีฟ่า
เจ้านายครับ
คุณลืมเค้กวันเกิดของคุณ
ขอบคุณนะครับเจ้านาย เจ้านายครับ นี่มัน
ของขวัญวันเกิดคุณไง ในบัตรนี้มีเงินอยู่500,000คุณรับไว้นะ รีบพาคุณแม่ของคุณไปรักษาอาการป่วยให้หายดีก่อน
เจ้านายครับ ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
คุณรับไว้เถอะครับ ฟีฟ่าหลายปีมานี้คุณทำงานเสียสละเพื่อบริษัทของเรา ผมก็เห็นมาโดยตลอด ถ้าไม่มีคุณก็คงไม่มีบริษัทเราในทุกวันนี้ เงินนี้คุณสมควรได้รับมัน คุณรับไว้เถอะนะครับ
ผมขอบคุณเจ้านายมากนะครับ ขอบคุณนะครับเจ้านาย
ฟีฟ่า งานของคุณช่วงนี้คุณก็หยุดทำไปก่อน ถ้าอาการแม่ดีขึ้นแล้ว ค่อยกลับมาทำงานนะ คุณป้าครับ ขอให้คุณป้ามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรสามารถให้ฟีฟ่าโทรหาผมได้เลย ผมขอให้คุณป้าหายจากอาการป่วยไวๆนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ขอบคุณมากนะครับเจ้านาย